ขณะนี้เวลา 4:23 น.นะ พระภิกษุสงฆ์ของเรา คณะสงฆ์เล็กๆของเรา ได้ เริ่มจาริกออก จากสำนักสงฆ์บุญญาทิพย์แล้ว เพราะว่า ได้เวลาจาริก ธุดงค์เพื่อจะทำความเพียร ให้บรรลุ เป้าหมายที่ ตั้งไว้ นะ เป้าหมายที่ตั้งไว้หลักๆเลยก็คือ ไปนมัสการ พระธาตุศรีสองรักนะ หลักๆส่วน พระธาตุ ช่อแฮหรือ พระธาตุดอยสุเทพ ก็ถือว่าเป็น กำไรนะ ถ้าหาก ได้มีกำลังหรือมี แนวทาง หรือมีเหตุให้ ไปสู่ไปถึง พระธาตุช่อแฮได้ พระธาตุ ดอยสุเทพได้ถือว่าเป็นการดีนะ แต่หลักๆแล้ว เราก็จะ ไปนมัสการ พระธาตุศรีสองรักนะ ซึ่งถ้ากำลังดีก็จะ ไปสู่ไปถึงที่ ไกลๆออกไปอีกก็ได้นะ ถ้า เวลาไม่เพียงพอ หรือมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ก็อาจจะ ไปไม่ถึงนะ ถ้ากำลังไม่พอหรือเหตุปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็น ด้านเวลา หรือกิจกรรมอื่นๆถ้ามีเหตุ ให้ ขัดต่อการเดินทางก็อาจ จะมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรม ก็ได้นะ แต่ที่แน่ๆใกล้ๆนี้ก็ น่าเวลาน่าจะพอทันอยู่ กับการจาริกไปสู่ พระธาตุศรีสองรักนะ ซึ่งก็ยัง ไม่ถึงสงกรานต์นะ ก็เหลือเวลาพอที่จะ จาริกไปถึงพระธาตุศรีสองรักน่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าสุขภาพร่างกาย ไหวหรือไม่ไหวก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนการจาริก ขึ้นเหนือไป ที่ พระธาตุ ช่อแฮหรือพระธาตุศรีสองรักหรือพระธาตุ ดอยสุเทพ หรือพระธาตุอื่นๆนั้น การเวลานั้นอาจจะ เวลาอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะเข้าสู่เทศกาล หรืออากาศ ฟ้าฝนอาจจะไม่เป็นใจ ก็ต้องดูเหตุการณ์ หรือโปรแกรมกันใหม่นะ ขณะนี้เวลา 4:28 น.พระสงฆ์ของเราได้ออกจาก สำนักสงฆ์ปุญญาทิพย์แล้วนะ ซึ่งก็เป็นเวลา ใกล้จะตีสี่ครึ่ง หรือประมาณตีสี่ครึ่งนั่นแหละ ออกมาปากทางก็มี ข้างๆแถว ฝั่งตรงข้ามก็เป็น ที่พัก นะที่พักสำหรับ ผู้ที่จะมาพัก เช่าค้างคืนหรือว่าอะไร นี่แหละ แถวนี้ก็เป็น ชุมชนป่ามืดไฟฟ้าไม่มีมีก็อยู่ไกลๆนู่นนะเพราะว่าเริ่มจะเป็น แนวเขาเทือกเขาก็แล้ว เนาะ ก็เพิ่งจะมีรถ สัญจรไปมา เป็นช่วงกลางค่ำกลางคืนดึกๆ ตอนเช้า ก็อาจจะมีรถรา รถบรรทุกทยอยวิ่ง เพื่อบรรทุกสิ่งของสินค้า เพื่อเข้าสู่ สำนักงานนะ ขณะนี้ก็เวลา 6:42 น.หลังจากที่ได้ ออกบิณฑบาตเช้า กลับมา พระภิกษุสงฆ์ของเราก็จะได้ ฉันภัตตาหารเช้าฉันจังหันกันนะ ที่ ท้อง ไร่ อ้อยนะ เป็นที่ไร่ของชาวบ้านนะ ตอนนี้ยังไม่เห็น ชาวบ้านออกมาหรือว่าเขา อยู่ในที่ กำบังหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ยังไม่เห็นชาวบ้านหรือว่าเขาอยู่ในบ้านกัน ส่วนพระภิกษุสงฆ์ของเราก็จะได้ ฉันภัตตาหารเช้า ขณะนี้ก็เตรียมภัตตาหารนะจะได้ฉันจังหันเช้าบิณฑบาตก็ได้มาเยอะพอสมควรนะ ฉันแล้ว ก็น่าจะ เก็บถ้าส่วนที่เหลือก็ถ้าเหลือเป็นเศษก็น่าจะให้ มดให้แมลงนะถ้าเป็นชิ้นที่พอเหลือก็น่าจะไว้ฉันเพลต่อ นะ ดูเดี๋ยวหลวงตาท่านก็จะพิจารณา แล้วก็จะฉันพร้อมๆกัน อาหารก็อาหารทั่วไปอาหารง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อร้านขายกับข้าว ญาติโยม เขาก็ได้ซื้อ อาหารที่เป็นถุงเป็นกับข้าวสำเร็จรูปมาให้นะ ก็ได้ข้าวมาประมาณ 2-3 ปั้นนะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นขนม ก็ฉันได้นะ อาหารก็เป็นอาหารดีๆทั้งนั้นนะ แต่ก็จะฉันเพื่อยังอัตภาพ ให้อยู่ได้มีกำลัง จะได้เดินจาริก ไปนมัสการพระธาตุ ศรีสองรักแล้วก็เป็นไปตามลำดับตามกำลังนะ ตามโอกาสตามปัจจัยที่จะไปถึงที่ไหน หลักๆก็คือพระธาตุศรีสองรักถ้ากำลัง ถึงปัจจัยถึงก็น่าจะ ต่อไปเรื่อยๆนะ ก็อย่างแรกขั้นแรกก็ขอให้ไปถึงเป้าหมายหลักซะก่อน ถ้าถึงแล้วเป้าหมายต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวฉันภัตตาหารเช้าก่อน นี่ก็กำลังฉัน ภัตตาหาร สัมภาระก็กองไว้ใกล้ๆ ขณะนี้คณะสงฆ์ ของเรากลุ่มเล็กๆก็ได้ออกมาจาก การเข้า ฉันภัตตาหารเช้า ในท้องไร่ อ้อยนะ ซึ่ง พระภิกษุของเราก็จะได้ จาริก เดินทางต่อไป อย่างเป้าหมายซึ่งอากาศตอนนี้ก็ เวลา 7 นาฬิกา กว่าๆนะ 7:43 น.ซึ่งอากาศก็ยัง ไม่ร้อนมาก เป็นอากาศที่พอเดินได้ ลมก็พัดเบาๆนะ ก็พอเดินไปต่อได้อยู่นะ ขณะนี้เวลา 11:54 น.พระภิกษุของเราก็ได้มาแวะ พักที่วัดศรีชมชื่นนะ ซึ่งเป็นเวลาที่อากาศร้อน แล้วก็จะได้เดินพักต่อ เดินไปต่อแล้ว ก็จะได้หยุดตรงนี้ไว้ซะก่อน หยุดแล้วพักแล้วก็ มีแรงแดดร่มลมตก ก็จะได้ไปต่อนะ ช่วงนี้ก็หาที่พักหาที่ ห้องน้ำหา ที่วางสิ่งของล้างไม้ล้างมือ แล้วก่อนนะ วัดก็เป็นวัดใหญ่ วัดใหญ่สวยงาม ศรีชมชื่นอำเภอวังสะพุงนะ ไปนู่นห้องน้ำ ตา ขณะนี้เวลา 15:49 น.พระภิกษุสงฆ์ของเราก็ได้ เตรียมตัวจาริกออกจากวัดศรีชมชื่นนะ <laughs> ทำอะไรเนาะ สาธุ จาริกธุดงค์ออกณเวลานี้ซึ่ง อากาศก็ กำลังร่มๆแดดก็กำลังอ่อนนะก็จะได้เดินทางจาริกต่อไปเพื่อทำ ภารกิจให้สมบูรณ์ลุล่วงไปด้วยดี เป้าหมายหลักก็คือ พระธาตุศรีสองรัก ส่วนเป้าหมายถัดไปนั้น ก็ต้องดูที่ สภาพอากาศหรือ เหตุปัจจัยเอื้ออำนวยไหม นะ แต่ขั้นแรกเราก็ต้องไป ที่เป้าหมายหลักซะก่อน คือพระธาตุศรีสองรักนะ สาธุ จะได้เดินทางต่อ ขณะนี้เวลา 17:50 น.นะ ตอนนี้51แล้ว พระภิกษุสงฆ์ของเราคณะเล็กๆก็ได้มาถึงที่พักสงฆ์ เจริญธรรม สำนักสงฆ์ ชลประทานเจริญธรรม ไหม ไปหลวงตา นิมนต์ ตอนนี้ก็ ตะวันก็คล้อย มืด กำลังจะมืดกำลังจะถึงพลบค่ำ พระภิกษุสงฆ์คณะเล็กๆของเราจึงได้หาที่ อยู่เพื่อทำศาสนกิจแล้วก็พักจำวัด ก็จะได้มีแรง เอาไว้เดินจาริกธุดงค์ ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะ ที่พักสงฆ์ก็เป็นที่เขตอยู่ใกล้ ติดกับแถบป่ายาง ป่ายาง ส่วนมากก็เป็น ป่ายางแถวนี้จะเป็นป่าไม้กันหมด แล้วก็ใกล้ๆนี้ก็เป็น เขาลูกเล็กๆ เดี๋ยว พอถึงใกล้เขตก็จะได้ นำมาให้ดูต่อตอนนี้ก็พักไว้สักแป๊บนึง ขณะนี้เวลา 18:27 น.นะ พระ ภิกษุสงฆ์ของเราก็ได้จัดหาที่พัก ก็ได้ที่ตรงนี้นะ คุณยายมา พาหลานมาเล่นนะเต้
เอามานี่หาแม่มันแม่ไปเป็นป่ายางรถ
อยู่ไหนก่อน
เนี่ย
โอ้อยู่เนี่ย ป่ายางรถ
เอาเครื่องน้ำมัน
อ๋อบ่มีที่ไปบ่เนี่ย ที่ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยอีเลิศนะตำบลวังสะพุงความยาวก้น โดยรอบ 2,815 เมตร ความจุน้ำก็ 9,000 ไม่ใช่สิ 955,348 เมตรนะ ก็เป็นอ่างที่ใหญ่อยู่พอสมควร ใหญ่โตพอสมควรนะ ใหญ่มาก เนื้อที่ก็ น่าจะหลาย ร้อย หลายพันไร่ ก็มีคุณยายแก มาธุระ แกนำหลานมาด้วย แกมาเล่นวัด ที่วัด เจ้าวาดแกก็ออกมาต้อนรับแล้วก็ให้ ชี้ที่พักให้อยู่ให้อาศัยตามอัตภาพ พระภิกษุสงฆ์ของเราก็อยู่ตรงนี้แหละ ที่ศาลาเล็กๆนะ <laughs> ไปเอ่ยผมชื่ออะไร ฮะ ผมชื่ออะไรเอ่ย
ผมชื่อว่าครับนะ
พี่อายบอก ถ่ายรูปไหม
พ่วงไปคุณเลิกไปห้องสินะ
ค่ำคืนนี้จะได้ทำศาสนกิจณที่ตรงนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้อนุโมทนาส่วนบุญในวันนี้และทุกๆวันที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ก็จะได้ทำศาสนกิจ แล้วก็ พักผ่อนจำวัด เพื่อเอาแรง เก็บแรงไว้เดิน จาริกต่อในวันพรุ่งนี้ ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขสบายดีทุกคนทั่วหน้า กันทุกคนเทอญ สวัสดีราตรีสวัสดิ์เจริญพร